ครับสวัสดีครับ มาพบกับ ช่องเขียวดีนะครับ วันนี้ ครูเขียวนะครับจะพาทำ ขยายหัวเชื้อนะครับ พาขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์ตัวนี้ครับโปรบาลานนะครับ ตัวนี้ครับเป็นจุลินทรีย์ เป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์จากญี่ปุ่นครับ ตัวนี้ ที่ครูเขียวทำหัวเชื้อไปแล้วไปแล้วนะครับ ก็จะได้ สี่ขวดนะครับ ได้ตัวนี้สี่ขวดครับ สีแดงนะครับ กลิ่นไม่ฉุนนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ ก็วันนี้จะมาขยายหัวเชื้อไว้ใช้กันเยอะๆนะครับ ก็จะมี วัสดุอุปกรณ์ในการทำก็คือ หัวเชื้อจุลินทรีย์โปรบาลานซ์นะครับ แล้วก็ ผงชูรสนะครับผงนัวบ้านเรานะครับ แล้วก็ลิโพวิตันดีนะครับ ตัวนี้ก็ ผงชูรสนี่ก็จะมี กรดอะมิโนต่างๆนะครับ ช่วยในการเจริญเติบโตของพืชนะครับ ช่วยเร่งการเจริญเติบโตลิโพของเราก็จะมีวิตามิน บี สิบสอง วิตามินต่างๆนะครับกลูโคสต่างๆในการเร่งนะครับ แล้วก็ไข่นะครับ ไข่แดง ไข่ไก่เรานี่ครับ หนึ่งฟองนะครับ อันนี้ก็มีโปรตีนต่างๆนะครับ ในการเจริญช่วยในเร่งในการเจริญเติบโตของพืชนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ครับ ขวดครับ ขวดหนึ่ง หนึ่งขวดครับ เคาะปึ๊ก ครับ ลงขวดเลยนะครับ โอเคนะครับ ลิโพนะครับหนึ่งช้อนนะครับ ช้อนผมไปไหนละเอาช้อนก่อนนะครับ <laughs> ครับ ลิโพครับหนึ่งช้อน ช้อนโต๊ะนะครับ เอาช้อนเดียวนะครับ อย่างละหนึ่งเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ผงชูรสนะครับ ผงชูรส หนึ่งช้อนนะครับ ใส่หลายแซ่บหลายนะครับ ต้นไม้ก็คงจะเหมือนคนนะครับ <laughs> ครับผม ต่อต่อไปก็ จะเขย่านะครับ เขย่าต่อไปเขย่านะครับ เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ ผม เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อย เตรียมน้ำสะอาดมานะครับ ครับ ครับน้ำสะอาด อันนี้ผมจะแบ่งเป็นสี่ส่วนครับ แบ่ง แบ่งขวดออกเป็นสี่ส่วนนะครับ น้ำสะอาดสามส่วนนะครับ แล้วก็หัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับ หนึ่งส่วนนะครับ นะครับ เดี๋ยว ไข่หนึ่งช้อนเท่านั้นนะครับ ไข่ช้อนเดียวครับ ห้ามเกินครับ ถ้าเกินแล้ว ไม่แดงนะครับ ปึ๊บเรียบร้อยนะครับหนึ่งช้อน ขวดที่สองปึ๊บ สองช้อนครับ ขวดที่สาม ปึ๊บ นะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายเติมหัวเชื้อนะครับ เติมหัวเชื้อ หนึ่งส่วนอันนี้ก็หัวเชื้อนะครับ ปล่อยให้มีช่องอากาศสักหน่อยนะครับ ครับผม อันนี้หมักไว้สิบห้าวันนะครับ แดงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับสิบห้าวันเท่านั้นนะครับ สิบวันก็เริ่มแดงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวอย่างที่หมักไว้นะครับ ครับผม อัน เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับ เสร็จนะครับ เรียบร้อยนะครับ ขยายหัวเชื้อแล้วก็หมักไว้ สิบห้าวันเท่านั้นนะครับ สามารถนำมาใช้ได้นะครับ สิบห้าวันเท่านั้น ครับผม ไปตั้งไว้ เสียงลำไรนะครับ ตัวนี้ครับ ก็ที่ผม ทำไว้เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับ โอเคครับ ไปกันเลยนะครับ ครับผมจากการขยายหัวเชื้อนะครับ ได้ไข่หนึ่งฟองนะครับ ได้ทั้งหมด ประมาณหกขวดครับ ครับผม ตอนนี้ ก็ แดงแล้วนะครับ จากการขยายหัวเชื้อนะครับ แดงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ น้ำเปล่าสามส่วนกับหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับ หนึ่งส่วนนะครับในการขยายหัวเชื้อ นะครับ ตัวนี้จะเป็นหัวเชื้อที่ทำไว้นะครับ ห้าขวดนะครับ ตัวนี้ จะ ยังไม่ถึงเดือนนะครับ ยังไม่ถึงเดือน นะครับทำวันที่ยี่สิบแปด ก็ประมาณยี่สิบกว่าวันนะครับ จะได้หัวเชื้อสีเขียวสองขวดนะครับ สีแดงหนึ่งขวดนะครับ สีแดงขวดนี้นะครับ ผมเพิ่มจุลินทรีย์โปรบาลานซ์เข้าไป หนึ่ง หนึ่งซองนะครับ ก็แดงเร็วนะครับ เร็วกว่านะครับ เพิ่มหัวตัวจุลินทรีย์เข้าไปนะครับ ตัวหัวสีเขียวนะครับ อันนี้จะใส่จุลินทรีย์โปรบาลานซ์ไปครึ่งหนึ่งครับ ตัวนี้ ครับ ตัวนี้ก็เริ่มจะแดงนะครับสองขวดครับ จุลินทรีย์ตัวนี้กลิ่นไม่แรง กลิ่นหอมนะครับ ออกจะหอมๆนะครับ ไม่ฉุนเหมือน จุลินทรีย์ จากน้ำปลาหรือกะปินะครับ ใครอยากได้หัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวครูเขียวจะส่งไปให้นะครับ แจกฟรีนะครับ ครับ วันนี้ก็ขอจบ การนำเสนอคลิป ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ